ตอนที่สองนะครับ ต้องฟังตอนที่หนึ่งก่อนนะ มาฟังตอนนี้จะอาจจะไม่รู้เรื่องนะครับ ตอนที่หนึ่งเมื่อกี้คุณแม่ท่านหนึ่งโทรเข้ามาคุณแม่ ผมอัดคลิปอยู่ ผมก็กดรับ ไม่งั้นคุณแม่ก็ตกใจ ไม่เป็นไร อันนี้คือตอนสองนะครับ ถ้าใครมาฟังตอนสองก็ไปฟังตอนที่หนึ่งก่อนนะ ทีนี้ ในครั้งที่พระพุทธเจ้าท่าน จะทำการบวชพระภิกษุสงฆ์ เรียกว่าบวชโดยพระพุทธเจ้าองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกว่าเป็นการบวชแบบเอหิภิกขุ บวชโดยตรง ในขณะเวลานั้น ในขณะเวลานั้น ก็พระองค์ก็เลยทรงเทศบอกว่า พระองค์อนุญาตให้เฉพาะ บุคคลที่เป็นมนุษย์เท่านั้น ที่จะ มาบวช ด้วย จะต้องเป็นบุคคลที่เป็นมนุษย์เท่านั้น ถึงจะ ให้บวช ถ้าไม่ใช่มนุษย์ ไม่ให้บวช ทันทีทันใดนั่นเอง ในรูปของพระภิกษุหรือบุคคลเหล่านั้นก็มี ได้แปลงกายมาเลื้อยลงมากลายเป็นพญานาค เพราะว่ามนุษย์นี้คือสัตว์ประเสริฐจะเกิดเป็นเทวดาเมื่อตายไปไปเกิดเป็นเทวดาก็มาจากมนุษย์จะเกิดมาเป็นเพื่อบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ก็ต้องเป็นมนุษย์ นะครับ จะเกิดเป็นพุทธเจ้าต้องเกิดมาเป็นมนุษย์ จะตายแล้วไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานผีเปรตยักษ์มารก็ล้วนแต่มาจากมนุษย์ทั้งนั้น นะครับ แต่ในการบำเพ็ญถ้าบำเพ็ญถึงระดับ พระอนาคามี พระโสดาบัน พระสกิทาคามี เดี๋ยวนะ พระคู่แห่งบุรุษสิบคู่เลยกับ พระโสดา พระสกิทาคา พระอนาคามี และพระอรหันต์ พระอนาคามีเกิดอีกชาติเดียว ก็ได้บรรลุธรรม พระอนาคามีนะ แม้กระทั่งอาจจะไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์บำเพ็ญอยู่ชั้นพระพรหมก็ได้เป็นบรรลุธรรมได้ พระโสดาบันต้องเกิดอีก เจ็ดภพเจ็ดชาติหรือเปล่า ผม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 ไม่แน่ใจนะ พระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี แต่พระอนาคามีคือเกิดอีกชาติเดียว จะเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้ ถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ได้สร้างบารมี แผ่บารมีให้คนรู้จักก่อน แล้วแล้วถึงจะบรรลุธรรม แต่ถ้าเกิด เป็นอ่า ถ้าถ้าเกิด ถ้าไม่ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ ปฏิบัติจิตอยู่ข้างบน ก็ บรรลุธรรมได้ ทีนี้พระองค์ก็เลยบอกว่า ต้องเป็นมนุษย์เท่านั้น แล้วพญานาครูปนั้นชื่ออะไรผมไม่แน่ใจนะ ผมเพราะผมไม่ได้เรียนบาลี ผมผมก็ฟังมา ก็ท่านใดรู้ก็พิมพ์พิมพ์คอมเมนต์ไว้เลยก็ได้ ก็ เลื้อยลงมาเป็นพญานาค พระองค์ก็เลยบอกว่า พญานาคนี้ แทนคนที่เกิดวันเสาร์ เห็นไหมครับ วันเสาร์ก็จะมีพญานาคเจ็ดเศียร พญานาคตามวัดวาก็มีนะครับ ก็มีเพื่ออะไร อุ้ยสวยงาม พญานาค พระพุทธเจ้าในชาติชาติหนึ่งพระองค์ก็เคยเกิดเป็นพญานาคในพระเจ้าสิบชาติ เต เตมีใบ เตชะชนก สุสุวรรณสาม เตชะสุเนมะภู จะนาวิเวสิบชาติ ภูคือชาติที่เกิดเป็นพญานาคที่ชื่อภูริทัตตะ ภูริทัตตะ ก็มีความเลื่อมใสศรัทธาก็เหาะขึ้นไปข้างบนไปฟังเทศน์อะไรต่างๆเนี่ยก็คือมีส่วนของได้เกิดเป็นพญานาค พญานาคก็คืองูใหญ่นั่นเอง คนเกิดวันเสาร์ก็เลยมีเป็นปางนาคปกนะครับ คนเกิดวันเสาร์ถ้า ถ้าพลังงานความดีต่างๆเยอะ ท่านก็จะเป็นผู้ปกป้องศาสนา มีความเลื่อมใสในคุณงามความดีค่อนข้างเยอะ แล้วพระองค์ก็เลยตรัสบอกว่าก่อนจะบวชเป็นพระก็ต้องบวชเป็นนาคนะ และพญานาคเนี่ย เป็นผู้ที่มีความเข้าถึงและศรัทธาในพระศาสนาอย่างมาก พระองค์บำเพ็ญมีหมู่มารมา พญานาคก็มาเป็น แปลงร่างเป็นนาคปกเพื่อปกป้องพระองค์ นาคมาปลก เพื่อปกป้องพระพุทธเจ้า อย่าง อย่างข้างหลังผมก็เป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็มี มีพญานาคปก พญานาคเราทำไว้ที่หน้าวัดต่างๆ ก็คือไว้ปกป้องคุ้มครองพระศาสนา แล้วก็เป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาอย่างมาก ใน พระพุทธเจ้า ถ้าพระพุทธเจ้าคือคุณงามความดี พระยานาคก็คือ ตัวแทนของผู้ที่ศรัทธาคุณงามความดีอย่างแท้จริง และก็อยากจะเป็นพระสาวกของพระองค์ด้วยการไปแปลงร่างไปเป็นพญานาค การบวชนาคก็คือการสื่อให้เข้าถึงการศรัทธา ของคุณงามความดี ถ้าพระพุทธเจ้าท่านเป็น ถ้าเปรียบเสมือนพระเจ้าก็คือคุณงามความดี ต้องสื่อให้ถึง ต้องเข้าให้ถึงว่าต้องการปฏิบัติตามรูปแบบของพระตถาคตนี้ เพื่อปฏิบัติ คุณงามความดีนั้น ต้องเข้าถึงให้ถึงใจ เห็นไหมต้องรู้ใจก่อนไหมว่าใจของพญานาคเป็นอย่างไร หลายๆท่านบูชา พญานาค แต่ท่านรู้ใจไหมว่าองค์ปู่พญานาคท่านเนี่ย ศรัทธาคุณงามความดีศรัทธาในคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าบูชาปู่พญานาคเพื่อความรุ่งเรืองร่ำรวย เพื่อความยิ่งใหญ่ เพื่อความมีฤทธิ์เดช ฉันมีความอหังการ ฉันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ปู่ฟาดเปี้ยงฟาดงวงฟาดงาเลยนะ อันนั้นก็อาจจะไม่ถูกจริตเท่าไหร่ ที่ฟาดงวงฟาดงาฟาดเปี้ยงเปี้ยงนั่นคือฟาดกิเลสหมู่มารทั้งนั้น ไม่ได้มาเอามาแสดงอาการว่าเราจะต้องเป็นลักษณะแบบนั้น ถ้าความโกรธมาความโลภมาฟาดมันออกไปอย่างนั้น ตุ้มตุ้มตุ้มเลยนะ เยี่ยม นะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ ถามว่าบวชแล้วบวชหน้าเนี่ยทำไมต้องบวชระยะเวลา ส่วนระยะเวลาในการบวชนาคมีอยู่ครั้งหนึ่งในเป็น อ่า เรียกว่าในบท ปัจฉิมมวัย พระพุทธเจ้าจะทรงปรินิพพานแล้วนะครับ มีปริพาชกนายหนึ่ง ปริพาชกก็เปรียบเหมือนผู้ที่บำเพ็ญนอกศาสนานอกรีตนอกอะไรมา แต่ปรารถนาจะมาสนทนากับพระพุทธเจ้า พระนนท์บอกว่าไม่ปริพาชกพระพุทธองค์ทรงเหนื่อยล้ามากแล้ว พระพุทธเจ้าทรงเล็งเห็นว่าบุคคลท่านนี้มีบุพกรรมที่ดีคือปรารถนาอยากได้ธรรมะและอยากให้ผู้ที่ รู้แจ้ง สื่อสาร พระอานนท์ นำตัวของปริพาชกมาหา พระตถาคตเลย ณ ตอนนี้เป็นคนสุดท้าย ปุริพาปริพาชกผู้นั้นด้วยความดีใจมากว่าพระตถาคตจะโปรด แต่ว่าพระอานนท์ด้วยความรักและ ห่วงของพระพุทธเจ้าว่าพระองค์ก็ประชวรหนักมากแล้วนะ ก็ อย่ารับอย่าพูดมากเลยพระเจ้าค่ะกลัวพระองค์เหนื่อยล้าไม่เป็นไรพระอานนท์มาจะทำหน้าที่ ปริพาชกท่านนี้ มาหาพระตถาคตด้วยเรื่องอะไรหรือ เกล้ากับผมมีเรื่องสามอย่างที่จะถามพระพุทธเจ้าพระเจ้าค่ะอาถามมา หนึ่ง รอยเท้าในอากาศ มีไหมผู้มีฤทธิ์เดชไปประทับรอยเท้าในอากาศมีไหม พระองค์บอกว่าพระพุทธเจ้าตอบว่าไม่มี สอง อะไรนะผมก็จะไม่ได้มีอยู่สามอย่างนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเล่าอีกคลิปหนึ่งแล้วก็ข้อสาม บุคคลที่จะหลุดพ้นได้ ต้องถือตบะเคร่งอย่างเดียวใช่ไหม ไม่ใช่ บุคคลที่จะหลุดพ้นได้ต้องลดละและก็หลุดพ้นทางใจเท่านั้น ไม่ได้มาหลุดพ้นเพื่อไปยึดว่านั่งบำเพ็ญให้ตายแต่ใจยังยึดว่านั่งบำเพ็ญ ทุกอย่างมันเลยอยู่ที่ใจไงครับ อยู่ที่ใจนะอยู่ที่ใจเรา ก็ต้องแล้วทีนี้กระผมอยากจะขอบวชเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า ได้ไหม ได้ แต่พระองค์มีกฎเงื่อนไขว่า ถ้าท่านใดเป็นนักพรตนักบวชนอกศาสนาที่ปฏิบัติลัทธิอื่นมาก่อน จะต้องมาอยู่บำเพ็ญหรือบวชนาคก่อนอย่างน้อยสามเดือนนะ ปริพาชกตัดแบบไม่คิดอะไรเลย แล้วก็ด้วยความศรัทธาว่าพระพุทธองค์เจ้าข้าจะให้เกล้ากับผมนี้ บวชปฏิบัติถือศีลสามปีหรือสามสิบปี เกล้ากับผมก็จะรอเพื่อจะได้บวชในศาสนาของพระพุทธองค์ ดูความตั้งใจมั่นนะครับ นั่นคือความตั้งใจด้วยศรัทธา คุณแม่สองท่านที่โทรติดๆมาในคลิปที่หนึ่งเมื่อกี้ก็แม่จะให้บินมาเลย แม่ให้บินมาเลยแล้วแม่ก็โทรเข้ามาในคลิปผมสองครั้งแล้วนะ แม่ก็ใจร้อนนะครับ อีกคนหนึ่งว่าอาจารย์อยู่ไหนแม่จำไป แม่เหลือที่พึ่งสุดท้ายแม่ ปกติผมก็เรียกแต่แม่ผมอยู่ทุกวันนี่แหละแม่แม่แม่หิวนมแล้วทีนี้ แล้วอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าทำด้วยศรัทธาและพิจารณาด้วยปัญญาถ่องแท้แล้วว่าที่ทำมานั้นคือทำด้วยใจ จึ๊กเลย บางท่านสื่อสารไม่ไม่เหมือนอย่างคุณแม่ผมบอกว่าแม่พูดไม่เป็นหรอกนะแม่แม่แม่ไม่ต้องพูดรู้รับรู้ด้วยใจ จะให้แม่ไปพิมพ์ไปอะไรไม่เป็นไรแม่ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจแม่นึกถึงแม่ก็รู้รู้ใจกันโอเครู้ใจแต่ถ้าบางทีก็มันก็เป็นพลังงานใจผมก็เป็นมนุษย์นะอ๋อไม่ใช่ผมเนี่ยเป็นครึ่งผีครึ่งคนผมก็อยากมีส่วนเป็นคนอยู่นะผมมันครึ่งผีครึ่งคนแล้วหลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่าพระอานนท์ไปเตรียมผ้าสังฆติไปเตรียมผ้าไตรมาพระตถาคตจะบวชให้ปริพาชกท่านนี้ในวันนี้ในคืนพระจันทร์เต็มดวงนี้ได้เห็นศรัทธาและพระองค์ก็ทรงเล็งพยานแล้วว่าทรงเล็งเห็นด้วยศรัทธาด้วยใจแล้วพระพุทธเจ้าท่านพิจารณาเองนะครับท่านย่อมรู้เห็นว่าบางสิ่งบางอย่างถ่องแท้แล้วผมยังไม่ถึงขั้นผมเป็นเพียงเศษเสี้ยวธุลีดินที่เกิดมาหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีเพิ่งได้เรียนรู้ผมก็อาจจะต้องใช้ความคิดพิจารณามากกว่านั้นมากกว่านั้นหลายร้อยพันเท่า หรือบางท่านทักมา ผมอาจจะต้องพิจารณามากขึ้นกว่านั้นในการจะทำอะไรบางอย่างก็ได้ ซึ่งในเมืองลับแลโกโก้พ่อมดน้อยบอกสามครั้งเลยไม่เอาหนึ่งสองสามอย่ามาอย่าพึ่งอย่าให้อย่าอย่าอย่าพึ่งอย่าให้บางทีมันง่ายเกินไปมันก็อาจจะไม่ใช่ เป็นการวัดศรัทธาด้วยก็ได้นะครับ มูลค่าวัดใจวัดวัดศรัทธาก็ได้แต่แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าทำด้วยใจมาตุ้มมาด้วยใจเนี่ยปาฏิหาริย์ก็เกิดแน่นอน แล้วพระอานนท์ก็ไปเตรียมมาแล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงบวชให้ปริพาชกท่านนั้นแล้วปริพาชกก็ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความปลื้มปิติยินดีในการได้ชมพระบารมีในเทศของพระพุทธเจ้าทำไมบางท่าน ได้ยินได้ฟังธรรมะแล้วรู้สึกว่า เข้ามาอยู่ในใจแล้วเหมือนปิติยินดีอยากจะร้องไห้ ก็เพราะซาบซึ้งถึงพระเมตตากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้า เมื่อมองเห็นแล้วก็รู้สึกว่าปิติยินดี ในธรรมะในมรรคผลนั้น หลวงปู่เจี๊ยะจุนโทเป็นเป็นหลวงปู่ คนเดียวในลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่น ที่พระที่หลวงปู่มั่น ถอนฟันโยกฟันแล้วก็ เอาให้หลวงปู่เจี๊ยะเอาไว้ทำเจดีย์เพราะว่าหลวงปู่เจี๊ยะเป็นผู้ที่มีลักษณะนิสัยตรงโผงผางแล้วก็คำไหนคำนั้นจริตของท่านก็คือ ตอกขวานตีมีดปั้วปั้วตีเหล็กเหล็กมันแข็งแข็งก็ยังงอได้แต่เราต้องใช้ ไฟหลอมต้องมั่นคงมุ่งมั่นจริตของแต่ละครูบาอาจารย์แตกต่างกันหลวงปู่เจี๊ยะก็คือคนเดียว ที่ได้ฟันแล้วก็ได้ทำเจดีย์สร้างขึ้นมา หลวงปู่เจี๊ยะท่านก็เทศสอนไว้อยู่ อยู่ในเทศบทหนึ่งว่า เมื่อเราเข้าถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าเมื่อนั่งสมาธิไป ด้วยความปิติยินดีซาบซึ้งถึง พระกรุณาธิคุณพระเมตตาของพระพุทธเจ้า ด้วยจิตเดิมแท้ด้วยจิตแท้ๆไม่ใช่ด้วยอารมณ์อ่อนไหวแล้วก็มานั่งร้องไห้นะไม่ใช่ ไม่ใช่แค่อารมณ์อ่อนไหว ไม่ใช่แค่อารมณ์นี้มาก็รู้สึกอย่างนี้ไม่ใช่อารมณ์รักมาก็รู้สึกอย่างนี้แต่เป็นการพิจารณาด้วยใจถ่องแท้แล้วว่า พระองค์ เป็นหลักแห่งใจ จริงๆ แล้วถ้าใครทำตามในสิ่งสิ่งที่พระองค์ทรงสอนก็จะหลุดพ้นทุกข์ทางใจได้ฉะนั้น แล้วพระองค์มีบารมีมากมายมหาศาลเป็นที่ศรัทธา เทวมนุษย์สานังเป็นที่ศรัทธาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายผู้มากด้วยบารมี เมื่อเราทำการ ถวายสวดอ้อนวอนขอให้ถึงจิตใจของพระผู้มีพระภาคเจ้า ให้ท่านแผ่เมตตาลงมาด้วยเครื่องบัตรพลี เครื่องบวงสรวงทั้งหลายเหล่านี้ที่ทำขึ้นมาจากใจ แล้วก็ เราก็น่าจะได้รับความสำเร็จนั้นไหม ต้องทำด้วยใจเท่านั้น แล้วก็ต้องรู้ใจเท่านั้น พญานาคเป็นผู้มีศรัทธา ในคุณงามความดีของพระพุทธเจ้าในสิ่งที่พระพุทธเจ้าปฏิบัติ เข้าถึงศรัทธา ส่วนรูปแบบรีตประเพณีจะแห่นาคบนอากาศนั่งเฮลิคอปเตอร์ตามชั้นวรรณะนั่งรถแห่อะไรต่างๆนั่นคือการแสดงออกถึงความปิติยินดี ในความยิ่งใหญ่ของลูกที่จะบวช เป็นเรื่องของ ฐานะสังคมมนุษย์ทำมา มีรถแห่หรือไม่มีรถแห่แล้วแต่ทรัพย์ปัจจัย แต่นาคผู้บวช ควรที่จะเข้าถึง ศรัทธาศรัทธาให้เหมือนพญานาค ศรัทธาให้เข้าถึง คุณงามความดีที่จะเข้าไปอยู่ในรูปแบบขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีโอกาสอย่างน้อยหนึ่งครั้งได้ครองผ้ากาสาวพัสตร์นี้ ในรูปแบบของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระศาสดา ทรงทำไว้ เราปิติยินดีในการมานุ่งห่มผ้าเหลืองนี้เพราะเป็นรูปแบบของพระพุทธเจ้านุ่งห่มปุ๊บ ใจยังไม่เป็นพระแต่ด้วยบารมีของพระพุทธเจ้าทุกคนก็ต้องกราบไหว้ ต้องเข้าถึงสำนึกคุณงามความดี ของพระพุทธเจ้า แล้วก็ทำให้ถึงจิตใจว่าพระองค์ ทำแบบไหนเป็นแบบไหน ส่วนการบวชระยะเวลามากน้อยอีกเรื่องหนึ่งมุนีผู้สงบแม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม มุนีก็คือผู้บำเพ็ญแม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม ไม่ใช่บวชแก่วัดแก่วาแก่หลับแก่นอนอันนั้นก็ติดหนี้บุญคุณญาติธรรมญาติโยมทั้งหลาย เมื่อเข้าถึงเราเข้าถึงแต่บางทีบางท่านนาคก็ยังมาแอะแอนอยู่การให้ความรู้การเข้าใจให้ถึงถ่องแท้ถ้าเข้าใจถึงหลักแห่งบุญนี้ ย่อมเกิดบุญต่อผู้ให้กำเนิดคือบิดามารดา ร่างกายนี้เป็นของพ่อแม่ให้มานะ นึกทำอะไรนึกมองไปข้างหน้า ทิศเบื้องหน้าคือบิดามารดา คือพ่อคือแม่จะทำดีทำชั่ว ก็ต้องนึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่ก่อนว่าพ่อแม่รักเราเราจะทำไหม ท่านรักใครที่สุดไหม ท่านเคยมีความรักที่บริสุทธิ์ยกใครให้เป็นบุคคลสำคัญไหม ถ้าท่านรักใครที่บริสุทธิ์ใจอย่างเหมือนโกโก้พ่อมดน้อยรักจังเลยคุณแม่ ในโลกนี้อะไรจะหาได้ถ้าทำได้ทำให้หมด ไม่ว่าแม่จะอยู่หรือไม่อยู่กับเรานานเท่าไหร่ ก็จะทำและก็ทำต่อไป ถ้าแม่ไม่ชอบก็ไม่ทำ จะใส่ตุ้มหูใส่นี้แม่ไม่ชอบก็ไม่ทำ แม่ไม่ชอบก็ไม่ต้องทำ ไม่ทำ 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 ไม่รู้ว่าแม่จะอยู่กับเราอีกนานเท่าไหร่ เราก็ไม่ทำ เราก็ไม่มีตัวตน เราก็ทำได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเข้าใจถึงศรัทธาแล้วว่าใช้กายเนื้อหนังมังสานี้ในการปฏิบัตินะ กรรมพันธุกรรมเผ่าพันธุ์กายนี้พ่อแม่ก็ได้รับโดยตรง จิตใจเราก็ได้รับโดยตรง เข้าไปปฏิบัติถ้าเข้าจิตเข้าใจได้มากเท่าไหร่ ยิ่งทำนานก็ยิ่งมีประโยชน์ ยิ่งได้รับผลดี แต่ไปบวชแก่วัดแก่วาแก่หลับแก่นอนเอา ก็อาจจะไม่ใช่ประโยชน์ก็อาจจะติดกรรมไปก็ได้ ต้องให้เข้าถึงใจ ต้องให้เข้าถึงถึงศรัทธานะครับ ผมจะทำอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่สามนะครับ ในส่วนของเข้าถึงใจพญานาคนะ ยี่สิบ นาทีละ เดี๋ยวทำคลิปที่สาม